จุมริบซัวเนี่ยตอเคนียบัตสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหาในเมรีนปรำใบนะครับบทที่ 8 นะครับ สระที่เราจะเรียนก็มีสระเออเออเอียนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูคำอธิบายนะครับ เออเอือเอีย เออเออเออ เอือเอือเอือ เอียเอียเอีย กาเกือเกีย ตาเตือเตีย เตือ ครับทีนี้ก็ มาดูรายละเอียดนะครับสระที่เราจะได้เรียนเพิ่มเข้าไปอีกคือสระเออสระเอือแล้วก็สระเอีย ซึ่งในเอกสารจะอยู่ที่นี่นะครับ สระเออเอือเอียนะครับแล้วก็รายละเอียดก็อยู่ใน รายละเอียดหน้า ยี่สิบสาม นะครับ ข้อสี่นะครับ เออเอือเอีย ทีนี้เราก็อ่านสระพวกนี้อันนี้เขาก็เป็นการฝึกเขียนนะครับ สระเออสระเอือแล้วก็สระเอียนะครับ ใส่กับตัวกอไก่ก็เกาะเกอเกือเกียนะครับ เตอเตือเตียคำที่มีความหมายที่เอามาให้ดูก็คำว่าเตือนะครับ เตือนก็คือคนนี้นะครับก็คือคนแคระนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือมนุษย์เตือใช่ไหมครับคนแคระ แกเตือก็หมาแคระอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับพบกันโอกาสหน้าสมอกุลสมจเรียบเลียบัต